กล้องมา
สวัสดีครับ
กล้อง speed
นี่เป็นการถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ
เป็นตา ดำดำก็พูดม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ ลำบาก ออกเดินตามฝันก็หวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บทุนม.3ยังนำเสียงใจที่ มี บอกคำว่าฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักทุนแค่บาทยังมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง บ้านเมืองฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ต้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเอาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำพอร้องได้บ่ บอกไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางหวยลางหา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝันมาจอดอยู่หลัง มางานฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อ และพ่อผู้หัวหน้าวง ยืนใจ ยืนงงพอหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางหอยลางสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี FC ทั้งเขา กราบลงทางลงฟ้า ใจเชียร์หลานสาว หอบฝัน มาลัง
ค้างไว้ อุ๋งอิงโบกมือซ้ายหน่อย อ่ะพอแล้วอุ๋งอิง โอเคครับ อ่ะทุกคน reset เลยแดนเซอร์ทุกคน กลับคืน อีก take หนึ่ง
อีกเทค
ข้างล่างใช่ไหมคะผู้กำกับ
อีกเทค
reset กลับคืนที่เดิมก่อน เดี๋ยวเราจะมาเล่นเหมือนเดิมอีก take หนึ่ง
อีกเทคก็ใช่
จากกี้ล็อกเลย
อีกเทคนะครับ อีกเทค
ยังค่ะ
ผู้กำกับไม่โบกมือ โบกมือซ้ายใช่ไหมเออ มือซ้ายมือซ้ายน้อง